สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่ร้านโก้มอเตอร์ไซค์นะครับ สาขาอุบลราชธานีนะครับ อ่ะแล้วอย่างเช่นเคยนะครับ ผมมีบิ๊กไบค์ของตระกูล Honda นะครับสามรุ่นที่เรียงกันเลยนะครับ เป็นตระกูล อ่า ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแต่ละคันแต่ละรุ่นแต่ละปีเนี่ย คือจะดูสวยของแต่งมีเยอะมากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปสัมผัสกันอีกทีนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่คันขวามือผมก่อนนะครับ โอเค โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันกับตัว ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ ตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัว ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ ปี สองพันสิบห้า นะครับ ผมบอกได้เลยว่า คันนี้ถึงจะปีลึกหน่อยแต่ผมบอกได้เลยว่าเดิมๆนะครับ ขับขี่ง่ายนะครับ คันนี้ไม่เคยล้มไม่เคยชนนะครับ ของแต่งก็มีนิดๆหน่อยๆครับ ผมบอกได้เลยว่าลูกค้าได้ไปนี่คือคุ้มมากๆอ่ะเดี๋ยวเรามาได้ของแต่งครับ ของแต่งคันนี้ก็จะมีเป็นกระจกติดปลายแฮนด์นะครับ ทั้งสองด้านนะครับ ตัวนี้ก็จะมีเอ่อตัวมือเบรกมือคลัตช์นะครับ แต่งนะครับเป็นสีทอง ตัวนี้ก็สามารถปรับระดับได้นะครับ สามารถปรับระดับได้นะครับ นี่นะครับ ดูทั้งสองข้างนะทั้งมือเบรกมือคลัตช์นะครับ สามารถปรับระดับได้ทั้งสองข้างเลย ไฟเลี้ยวตัวนี้ก็เป็นไฟเลี้ยวแต่งเหมือนกันนะครับ เป็นไฟเลี้ยวแต่งเหมือนกัน มีตัวอุดกระจกบ้าง โอเค เป็นกาดหม้อน้ำนะครับ กาดหม้อน้ำดูสวยๆใสๆนะครับ ไม่มีรอยแตกนะครับ ตัวสีตัวรถนะครับ สีเดิมๆจากโรงงานนะครับ คือทางเราไม่ได้ทำสีนะครับ ไม่ได้ทำสีไม่ได้เพิ่มเติมสีอะไรเลยนะครับ สีสดจากเดิมๆโรงงานไม่มีรอยขีดข่วนนะครับ นี่ก็จะก็จะมีตัวเอ่อกันรอยถังกันรอยถังกลางมาให้ด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาได้ดูของแต่งนะครับ ตัวนี้ก็จะมีเป็นท้ายสั้นนะครับ ท้ายสั้น ท้ายสั้น สภาพก็จะเดิมๆนะครับอ่านี่ตัวบังเอ่อตัวบังโซ่นะครับ ตัวบังโซ่จะเป็นเอ่อลายคาร์บอนนะครับ ตัวบังโซ่จะเป็นลายคาร์บอนนะครับ นี่ครับ ตัวบังโคลนก็เหมือนครับ บังโคลนก็เป็นลายคาร์บอนเหมือนกัน โอ้ <laughs> ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะครับ เป็นตัวลายคาร์บอนเหมือนกันนะครับ ตัวล้อแม็กนะครับ ล้อแม็กก็จะเลี่ยมเป็นสีทองมานะครับ ของแต่งผมบอกได้เลยว่าคันนี้ก็คุ้มอยู่เหมือนกันนะครับเอาท่อทีนี้ ไล่จากดูจากคอท่อนะครับโอ้โห ยังสวยใสนะครับ ยังสวยใสนะครับไร้ทิฏฐินะครับ ท่อตัวนี้ก็จะเป็นท่อ เอ่อปลายท่อ slip-on นะครับ ยางนะครับยาง ยางนี่ผมบอกเลยว่ายังใช้งานได้ยาวๆนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นยางเดิมของโรงงานเขานะครับทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้เลยอ่ะเดี๋ยวลองมาดูรอบตัวรถที นะครับ นี่นะครับดูสวยนะครับ ของแต่งมีไม่เยอะ ไม่จุกจิกมาก เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กัน อ่าเลขไมล์คันนี้นะครับ นี่นะครับเลขไมล์คันนี้นะครับวิ่งมาเพียง สองหมื่นสองพันหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเท่านั้นนะครับ โอ้โหผมก็ถือว่า น้อยอยู่นะวิ่งน้อย อ่าผมลืมลืมผมลืมพูดในตัวนี้นะครับ ตัว ตัวตัวไมค์ครับเป็นข้อเป็นข้อไมค์แบบเป็นลาย ลายคาร์บอนนะครับ นี่นะครับดูสวยๆนะครับผมลืม <laughs> นี่นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อรถกันเลย เสียงท่อตัวนี้จะดังลั่นแค่ไหน นี่นะครับเสียงท่อ จะดังลั่นมากนิดนึงนะครับ แต่ดูมีเสน่ห์นะครับ เสียงเครื่องยนต์ก็ยังแน่นๆนะครับ ยังแน่นๆยังอะไรได้อยู่นะครับ นี่ครับ เครื่องยนต์ไม่มีคราบน้ำมันไม่มีอะไรรั่วลงมาเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาเบิ้ลที อ๋อ ลั่นมากนะครับ ผมบอกได้เลย สุดจัดจริงๆนะครับ สุดจัดจริงๆเดี๋ยว เดี๋ยวเราค่อยมาเปิดราคาขายอีกทีนะครับว่า ราคาจะเท่าไหร่นะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูคันต่อไปนะครับ นี่นะครับคันนี้ก็จะเป็นตัว HONDA CB หกห้าศูนย์ F ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบแปด นะครับเป็นโฉม ไฟหน้า แอล อี ดี นะครับ ผมบอกให้เลยว่าคันนี้ คันนี้เนี่ยจะเน้นแบบ เดิมเดิมของแต่อาจจะมีนิดๆหน่อยๆนะครับแต่ดูสวยนะครับ คือเขาจะเน้นแต่งหล่อมากกว่านะครับนี่นะครับ สียังเหมือนเดิมนะครับสภาพยังดูดีมาก อ่ะเดี๋ยวเรามาไล่ของแต่งข้างบนกัน ตัวนี้ก็จะมีเป็นชิวหน้านะครับ ชิวหน้าแต่งนะครับ ไฟนะครับ ไฟเป็นไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยวแต่งนะครับ เป็นเล็กๆเล็กๆบางคนก็ถามว่าเออไฟเลี้ยวแค่นี้มองเห็นเหรอ ผมบอกแล้วว่ามองเห็นนะครับ มองเห็นได้ชัดเจนมากอ่ะเดี๋ยวผมลองเปิดให้ดู นี่ครับ สามารถจะบอกได้สองทางนะครับ ไฟเลี้ยว จะมีทั้งหน้าทั้งข้างนะครับ สามารถเลี้ยวได้นะครับสาโอ้ยสาสามารถสามารถเห็นได้ชัดเจนนะครับ นี่นะครับ อย่างที่ผมบอก เป็นโฉมไฟ แอล อี ดี แล้วนะครับ ขับรถกลางคืนเนี่ยไม่ต้องไม่ต้องกลัวมองไม่เห็นคือเห็นแน่นอนนะครับ โอเค ตอนนี้ก็จะมีเป็นกันสะบัดนะครับ เป็นของ วาย เอส เอส นะครับ ผมบอกว่าใช้งานได้ดีมากกันสะบัดตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมีตัวสติ๊กเกอร์ติดฝาถังน้ำมันนะครับ แล้วก็การลอยถังรอยถังตรงกลางนะครับ นี่แล้วเราเราเราดูสีตัวถังรถเดิมๆนะครับ เป็นสีดำนะครับ ไม่มีรอยขีดข่วนไม่มีอะไรเลยครับ โอเค เบาะก็เบาะเดิมๆครับ ไม่มีย่นไม่มีขาดนะครับ คือเจ้าของเก่าดูแลดีมากนะครับ นี่นะครับสติ๊กเกอร์ ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ เนี่ยยังดูดีอยู่นะครับ ไม่มีขาดไม่มีลอกนะครับ อ่ะกาบหม้อน้ำกาบหม้อน้ำก็สวยๆครับ ไม่มีไม่มีการแตกหักไม่มีรอยรั่วอะไรยังดูสวยใสใช้งานได้ยาวๆนะครับ โอเค เครื่องนะครับ โอ้โห เครื่องนี่ใสกิ้งเลยคันนี้ เหมือนเหมือนออกรถใหม่จริงๆคันนี้ <laughs> เครื่องไม่มีคราบเยอะไม่มีอะไรนะครับ โครงรถก็ยังดูเดิมๆนะครับ ยางหน้าหลังก็เป็นยางของโรงงานเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็ใช้ใช้งานได้ยาวๆเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูรอบตัวรถเรื่อยๆมาดูฝั่งซ้ายบ้างฝั่งซ้ายมีอะไรเอ่ย ฝั่งซ้ายก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็จะมีตามเครื่องตามอะไร เกียร์ก็ใช้งานได้เหมือนเดิมครับ สวิงอาร์มมังโคนโซ่หาโซ่สเตอร์ก็โอ้ยังสวยใสกิ้งนะครับผมบอกให้เลย สวยใสกิ้งนะครับ ยางหลังก็เหลือเยอะนะครับ ตัวนี้อ่ะตัวนี้ก็เป็นไฟท้ายแต่งนะครับอ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้ดู นี่ ตัวนี้เป็นไฟท้ายแต่งนะครับ สามารถอบอกไฟเลี้ยวไฟผ่าหมากได้ในตัวนะครับ มีไฟเบรกในตัวนะครับ ก็ถือว่าซื้อมาครั้งเดียวคือคุ้มจบนะครับ อ่าเราทีนี้เราก็จะมีเป็นท่อนะครับ เป็นท่อสลิปออนปลายคาร์บอนนะครับ ติดสติ๊กเกอร์ เอ อาร์ นะครับ ผมบอกได้เลยว่าเสียงลั่นมากๆนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อกัน โอ้ ท่อคันนี้จะออกลั่นๆนิดนึงนะครับ จะดูลั่นๆเลย แต่มีเสน่ห์นะครับ เครื่องเครื่องเนี่ยผมบอกเลยว่าเสียงเงียบ ปกตินะครับ เสียงปกติ สามารถขับขี่เดินทางไกลได้สบายนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาเบิ้ลครับผม โอเค โอ้ ลั่นมากๆนะครับ ตัวนี้เป็นเป็นอ่า HONDA CB หกห้าศูนย์ F ปี สองพันสิบแปด นะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาค่อยคุยเรื่องราคากันอีกทีนะครับอย่าเดี๋ยวมาอีกคันนึงครับ คันสุดท้าย เป็นตัวนี้เลย HONDA CB หกห้าศูนย์ F นะครับ แต่ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ของแต่งก็จะเยอะ นิดนึงเยอะเป็นพิเศษนะครับ แต่ดูสวยนะครับ ดูแบบ มีเสน่ห์มากๆเลยของแต่งนี่ ส่วนมากเอ่อเขาจะเน้นเป็นสีทองมากกว่านะครับ เน้นเป็นสีทองเนาะ อ่ะเดี๋ยวพามาดูรอบๆคันก่อน ตัวนี้เป็นโฉมไฟ แอล อี ดี เหมือนกันนะครับ เป็นปี สองพันสิบเจ็ด โฉมไฟ แอล อี ดี เหมือนกันนะครับ ของแต่งก็จะ เยอะนิดนึง ใครซื้อไปคันนี้ก็รู้สึกว่าคุ้มค่านะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาได้ดูของแต่งข้างบนเริ่มจากข้างบนก่อนนะครับ ก็จะมีเป็นตัว กระจกติดปลายแฮนด์นะครับ ตัวนี้ก็จะมีการสะบัด ของ วาย เอส เอส เหมือนกันนะครับ มีการสะบัด วาย เอส เอส แล้วตัวนี้ก็จะมีเป็นตัว ครอบถังคาร์บอนนะครับ ครอบถังน้ำมันคาร์บอนเนี่ยคือรู้สึกว่าครอบเต็มทั้งหมดเลยนะครับ ครอบกันรอยถังคาร์บอนนะครับ ก็จะมีกันรอยข้างถังน้ำมันก็มีนะครับ มีกันรอยข้างถังน้ำมันด้วย แล้วก็นี่มี สติ๊กเกอร์ คาร์บอนติดฝาถังด้วย อ่ะเดี๋ยวเรามาได้ดูกันนะครับ ตัวนี้ก็จะมี กันล้มข้างกันล้มข้างเครื่องให้ด้วยนะครับ ทั้งสองข้างเลยนะครับ สวยใสนะครับ ชุด ชุดเอ่อชุดเกียร์ชุดพักเท้านะครับ ชุดพักเท้าก็จะเป็นสีทองนะครับ ชุดพักเท้าเป็นสีทองนะครับ ทั้งทั้งหน้าทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ ทั้งสองข้างเลยจะดูสวยนะครับ ดูสวยใสนะครับ ดูสวยใส ส่วนเอ่อนี่ครับ ก็จะมีทั้งสองข้างเลย กันกันล้มเครื่อง ตอนนี้เป็นตัวเกียร์ยงนะครับ เขาใส่เกียร์ยงมาให้เลยนะครับ เลี่ยมทองมาเลยนะครับ อ่าเลี่ยมทองมาเลย แต่ตอนนี้ก็จะมี ตัว balance โช้คหน้านะครับ balance โช้คหน้า บอกได้เลยว่า งานดีนะครับ สวย แล้วก็การ์ดหม้อน้ำนะครับ การ์ดหม้อน้ำตัวนี้เป็นการ์ดหม้อน้ำของ ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ ตรงรุ่นเลยนะครับ ดู ลายหม้อน้ำ ดูสวยครับ ไม่มีรอยแตกรอยอะไรเลย ไม่มีสะเก็ดอะไรเลยนะครับ บอกได้เลยว่าคันนี้ คุ้มครบจบ นะครับ อ่ะ โซ่สเตอร์นะครับ โซ่สเตอร์นี่ยังเป็นของใหม่เลยนะครับ ใช้อันใหม่เลยนะครับ เราใส่อันใหม่ให้เลย ยางหน้าหลังก็ เหมือนกันครับ ใช้งานได้อีกยาวๆนะครับ ใช้งานได้อีกยาวๆ ตัวนี้ก็จะมีเป็นท่อแต่งนะครับ ท่อแต่งนี้ครับทรงสวยๆเลยนะครับ เสียงตัวนี้นี่ผมบอกให้เลยว่าเพราะนะครับ ท่อตัวนี้นะครับ ก็มีท้ายสั้นนะครับ มีท้ายสั้น อ่ะเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กัน เลขไมล์คันนี้ เลขไมล์คันนี้วิ่งมาเพียง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยหกสิบแปด กิโลเท่านั้นนะครับ อ๋อ ก็ถือว่าวิ่งน้อยอีกคันหนึ่งนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราฟังเสียงท่อกัน ท่อคันนี้นะครับจะออกเสียงนุ่มๆนะครับ นุ่มๆ เน้นสบายๆหูนะครับ ผมบอกได้เลยว่าเสียงเพราะนะครับ ยังดูสวยใสนะครับ ไล่ตั้งแต่ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูตรงคอท่อ คอท่อยังสวยใสกริบนะครับ ตัวเครื่องไม่มีคราบน้ำมันหยดอะไรสักนิดเลยนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ จาน อ่า จาน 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 จานเบรกนะครับ นี่นะครับ จานเบรกยังดูใสๆนะครับ ปั๊มเบรกก็เบรกหนึบนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาเบิ้ลกันที โอเค โอ้ เสียงนี้จะดูเพราะๆกว่านะครับ เป็นเสียงนุ่มสบายนะครับ ไม่ ไม่ลั่นกระโชกโคกฟากมาก <laughs> นะครับ อ่านี่นะครับตัวตัวนี้ก็เป็นตัว HONDA CB หกห้าศูนย์ F ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาสรุปราคากันอีกทีนะครับ อ่ะเป็นไงบ้างครับท่านผู้ชมครับ อ่ะอันนี้เราก็รีวิวครบสามคันแล้วนะครับ ผมบอกให้เลยว่ามันต้องมีคันไหนคันหนึ่งที่โดนใจลูกค้าหลายๆท่านนะครับ ก็สามารถเลือกจับจองกันได้นะครับ อ่ะทีนี้เรามาบอกราคาราคาของตัว ซี บี หกห้าศูนย์ F ปี สองพันสิบห้า นะครับ ราคาคันนี้จะขายอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ดาวเริ่มต้นนะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทขึ้นไปนะครับ อันนี้เฉพาะเครดิตดีนะครับ ก็บอกได้เลยว่าคันนี้ก็ สวยใสเนียนกริบนะครับ ราคาก็ลดสภาพดีผมรับประกันได้นะครับ อ่ะส่วนตัวนี้นะครับเป็นตัว ซี บี หกห้าศูนย์ F ปี สองพันสิบแปด นะครับ คันนี้เราขายอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ฟรีดาวน์ไปเลยนะครับผมบอกเลยว่าลูกค้าเครดิตดีเนี่ยสามารถฟรีดาวน์คันนี้ได้สบายเลยนะครับ โอเค ส่วนคันนี้เป็นตัว เอ่อ HONDA CB หกห้าศูนย์ F ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ขายเหมือนกันกับปี ปี สองพันสิบแปด เลย ราคาเพียง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ไปด้วยเหมือนกันนะครับ โอเค ลูกค้าชื่นชอบคันไหนก็สามารถสอบถามทักเข้ามาได้ที่เพจ Facebook GOMOTOR ไซสาขาอุบลราชธานีได้เลยนะครับ เรายินดีตอบ เอ่อตอบบริการให้ลูกค้า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ผมบอกเลย หรือลูกค้า อยากจะเข้ามาดู ชมดูรีวิวรถคันอื่นก็สามารถเข้ามาดูได้ที่ช่อง YouTube ของเรานะครับ พิมพ์คำว่า GOMOTOR Ubon นะครับ ก็สามารถเข้ามา เยี่ยมชมมาดูรถที่เรารีวิวได้เลยนะครับ หรือจะโทร มาสอบถามที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ แปด สอง สี่ แปด สี่ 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 นะครับ ก็สามารถโทรเข้ามาได้ หรือเราจะไลน์แอดก็ได้ไลน์ก็แอด GOMOTOR นะครับ อย่างนี้ก็ผมก็ขอฝาก สาม คันนี้ด้วยนะกันนะครับ ตระกูล เอ่อ ซี บี หกห้าศูนย์ F นะครับ จากร้าน GOMOTOR ผมรับประกันการขาย ทุกคันนะครับ รับประกันการขายทุกคันเลยนะครับ ผมบอกได้เลยว่าร้านร้านนี้เนี่ยคือเราเน้นคัดสรรเลือก รถที่มีคุณภาพมาให้ลูกค้าได้เอาไปใช้นะครับ ยังไงผมก็ขอฝากด้วยนะกันนะครับ ยังไงก็วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ